ไม่อยากให้เล่นเกมอื่นบอกได้นะพวกเธอเรียนหรือว่าอะไรเงี้ยถ้าเกิด ถ้าเกิดเกมไหนพี่มีอยู่แล้วพี่ก็จะเล่น ชิบหายแล้วเดี๋ยวนะ แป๊บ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  เดี๋ยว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  ลืมดูปฏิทินแป๊บนึง เดี๋ยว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  อ๋อตกใจหมด อันเนี้ยก็อยากรู้ว่ามันอะไร ตกใจคนขายหนังสือมาวันที่ยี่สิบสอง ลืม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืม ใครที่ไม่ใช่ดิใครบอกว่าใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่อย่าลืม บอกกันด้วยนะคะว่าเข้ามาใหม่ เดี๋ยวเราไป ไปเอานี่เตรียมมาไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราไปเคลียร์พื้นที่เตรียมมาไว้ก่อน ใครที่เข้ามาใหม่ก็เข้ามาคุยกันได้นะแล้วก็พิมพ์คุยกันได้นะคะ เอาเกียร์แถวนี้ก่อนเลยแล้วกัน ใช่เดี๋ยวเราจะลงไปซื้อไก่ แล้วหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปหาโรบิน แล้วก็เดี๋ยวเอาพวก ทองแดงมาไว้ในตัวก่อน อีกสิบสามวัน อีกไม่ถึงสิ สามวันไม่น่าถึง เยี่ยม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับนะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนด้วยครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใครที่เพิ่งมาใหม่อย่าลืมทักทายกันด้วยนะคะ ไปซื้อของยิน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  ฉันล้างแล้วกระเป๋า กลม กลมป่าไม่ปลื้มกลมป่าไม้ไม่ปลื้มหรอ ขอโทษทีนะคะแต่ว่า แต่ว่า ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะบอกว่าทำไม่ให้ไม่ปลื้มอะไรอย่างงี้ปะ ชื่ออะไรนะวงเล็บอะไรนะวงเล็บเจ็ดเก้าเหรอ เจ็ดสี่ปะ ใช่ไหม เดี๋ยวซื้อไก่ไว้สักสี่ตัวนะคะ ใส่แล้วใส่แล้วแล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้นน่ะ อันนี้คืออยากรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อ่าอันนี้ก็อยากรู้อ่ะอยากรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เอ้ย อ้าว เอาเหรอ นี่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  นี่ เฮ้ย เฮ้ยมีคอนโดแมวด้วย มีคอนโดแมวด้วย เดี๋ยวไว้รอไว้รอก่อนไว้รอก่อนเนาะไว้รอก่อนเนาะมันมีคอนโดแมวด้วย เดี๋ยวเราไปหาโรบิน เดี๋ยวเราไปหาโรบินก่อนเนาะแล้วก็ค่อยไปหาคลินอีกทีหนึ่ง No lie, I feel your eye, feel the love the big completion. If the find to me live tonight, no lie. ไปร้องเพลงแล้วหนึ่ง โรบินใครของไหมจ๊ะ อุ้ย สิ่งที่เราต้องการซื้อตอนเนี้ยก็คือ พวกนี้แต่ว่า เดี๋ยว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 บูปิ้นทำกล่องใหญ่เดี๋ยวเราค่อยซื้อคนอื่นตอนนี้เราไม่มีตังค์ โอเคเดี๋ยวเราซื้อเป็นอันนี้ก่อนอันนี้อันนี้ ว่าเดี๋ยวนี้แบบ เดี๋ยวที่เหลือเราค่อยมาซื้อแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราต้องเดี๋ยวเราต้องเอาตังค์ไป ไปนี่ก่อนนะคะไปไปไปอัปเกรดไอ้นี่ก่อน พี่จะขายวิญญาณไหมคืออะไรขายวิญญาณอะไรก่อน ขายวิญญาณอะไรก่อนขายวิญญาณอะไรก่อนจ๊ะหืม เล่นเกมกระแสเหรอเกมกระแสพี่ไม่มั่นใจเหมือนกันมันต้องอยู่ด้วยด้วยด้วยที่ว่าช่วงนั้นน่ะพี่อยากเล่นมันไหม ถ้าพี่อยากเล่นมันก็โอเคก็เล่น ปลูกอยู่ครับปลูกอยู่ปลูกปลูกไว้แล้วปลูกไว้แล้วแต่ว่าน้องยังไม่โตนะ น้อง เดี๋ยว มันจะขุดผลึกมันจะตอกผลึกไปแล้วอืมเอาช่างมัน เดี๋ยวเรากลับไปบ้านก่อนนะคะแล้วเราก็จะไปเอาของเก็บเนาะเดี๋ยวเราจะไปลงเหมืองกันเพราะว่าตอนนี้เราต้องลองของในเหมืองเยอะเลยอืม พรุ่งนี้วันเกิดแพม แพมชอบเหล้าเดี๋ยวเอาเบียร์ให้นางเนาะต้องดูว่าเราต้องเก็บตังค์ให้เยอะๆเลยเพราะว่าเราจะได้คราฟไอ้นี่ได้นะเออ เราจะได้คราฟอะไรนะ เราจะได้คราฟกล่องใหญ่ได้ใช่ ไม่มันมันไม่มีให้ขายวิญญาณบ้าเปล่า เธออย่ามาเหลี่ยมกับฉัน ฉัน ฉันไม่สามารถขายวิญญาณได้เธอรู้หรือเปล่า ฤดูฤดูแรกจะไม่ค่อยแบบว่าทำอะไรนะ ใช่ครับไม่ไปแต่ว่าตอนนี้เราไม่มีเหล้าไงเรา เราทำได้แค่เออ ไปซื้อเบียร์ให้แกนะคะ ว่าจะมีมีแค่เราตลอดไม่เคย บอกกันความจริงที่ลอยกัน ซื้อที่ไหนอะ ไม่ถ้าเกิดเป็นพวกเบียร์เดี๋ยวซื้อที่การ์ดออฟก็ได้ เพราะเราไปสามารถไปซื้อที่กัดได้อยู่แล้วนะเดี๋ยวค่อยไปซื้อที่กัด เดี๋ยวนี้ได้เป็นเมล็ดแครอทแทนแล้วเหรอ ใช่ใช่ใช่ ในเรื่องเรื่องของแพมมันก็จะเป็นอย่างนั้นเพราะว่านางเองก็ เออ ก็ก็ถามว่า เข้าใจนางไหมนางก็น่าเข้าใจอยู่นะแต่ว่า คือจะบอกว่ายังไงดีอะ มันก็โอ้ my god โอ้ หรือเปล่า ปุ๊บปุ๊บไปต่อไปต่อ ได้รองเท้ามาเพิ่ม ตกๆไปเลย อันนี้ป้องกันหนึ่ง อันนี้ดีกว่า อันนี้คือยังไม่ได้อ่านอัปเดตมาเหมือนกันนะคะว่า อัปเดตของตัว ตัวนี้มันมันมีอะไรมาบ้างก็คือแบบว่า ไม่ได้หาข้อมูลมาเพิ่มเลยแต่ถามว่าเล่นโอเคไหมโอเคฉันก็จะเล่น ฉันก็จะหามันเรื่อยๆว่ามันจะมี Easter egg ตรงไหนนะหรือว่าอะไรไหนๆนะอะไรเงี้ย อืม อู้ เอ๊ะ เฮ้ยได้เสื้อผ้าตอร์ติย่ามาด้วยแต่ว่าเราไม่ใช้นะคะ อันนี้เอาไปวางมาแล้วหรือเปล่า อันนี้จะยัง ได้ควอที่เผาแล้วมาด้วยเหรอ โอ้ สวัสดีค่ะสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะยินดีต้อนรับนะ ใครที่เข้ามาแล้วอยากคุยกันพูดคุยกันได้นะครับ สามารถพิมพ์คุยกันได้นะ แล้วก็อาจจะ เสียงอาจจะมีการตอบคำถามอาจจะมีดีเลย์บ้างนะคะยังไงก็ต้องขอโทษเอาไว้ด้วยนะ อ่ะโอเคโอเค เมื่อกี้แล้วว่าเราจะไปไหนอีกนะ จำไม่ได้ วันนี้วันเกิดป้าแพมหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า เราต้องไปเดินดูไปไปดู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  ไม่ไม่รู้สถานที่ไม่ไม่ หายใจ นี่ได้คัมภีร์คนแคร์มาแล้วเรียบร้อย อย่างเร็ว ใช่ใช่พรุ่งนี้ใช่ไหม แต่เมื่อกี้เรานอนไปแล้วปะ ดูก่อน อ่ะพรุ่งนี้จริงด้วยใช่เดี๋ยวเราจะไปที่โตจ้าเราจะไปซื้อผักมาปลูกอีกนะคะเพราะว่าสวัสดีค่ะสวัสดีคนที่มาใหม่ด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สตรีมนะถ้าเกิดใครเข้ามาพูดคุยแบบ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 ใครจะเข้ามาพูดคุยก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ เออไม่ใช่สิเรียกว่าพิมพ์พูดคุยกันได้ใช่ ไม่ค่อยอยากจะซื้อจากโจจ้าเท่าไหร่หรอกเพราะมันแพง ใช่ Nobody makes way me hard make me harder. โอเคไหนๆก็มีเวลาเหลือแล้วเดี๋ยวเราจะมาเคลียร์พื้นที่กันนะแล้วเราก็จะลองขุดดูว่าพื้นที่ตรงไหนมันสามารถแบบว่า ทำอะไรได้ถึงไหนบ้าง อืมแค่นี้โอเคอยากรู้ก็คือต้องลอง เอาแค่ตรงกรอบตรงนี้ไปก่อน โอเค โอเค ตรงนี้ก็คือได้หมด ได้หมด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  ได้หมดได้หมดได้หมดโอเคได้หมดเลย เออตรงนี้ก็ได้หมดเลยใช่ไหมแต่ว่าแต่ว่าตรงนี้เราน่าจะไม่ได้ใช้ ก็คือตรงนี้จะใช้ได้หมดเลยเดี๋ยวเราจะตีกรอบไปก่อนนะคะเพราะว่าเราจะต้องวางสปริงเกอร์ด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพิมพ์คุยกันได้นะอ่านอ่านทุกคอมเมนต์นะ อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ Make me harder, make me most you are ยังไงก็อ่านคอมเมนต์นะพิมพ์คุยกันได้นะคะ หรือว่า จริงๆเราไม่ต้องใช้สปริงเกอร์ก็ได้นะ แต่เด็กจะจะใช้มดกระดาษเราก็ไม่ต้องใช้สปริงเกอร์ไปแล้วป่ะ อืม I love you ชิบ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราต้องคราฟไม้แล้วเอามาไว้มาวางนะแต่เดี๋ยวอืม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  แน่ๆแหละแน่ๆแหละว่าตรงเนี้ยมันสามารถปลูกได้หมดฉะนั้นโอ๊ย ฉะนั้นฉะนั้นนะคะเราจะเราจะทำการปู เราจะทำการปูแบบไหนดี เราจะทำการปูแบบไหนดีอ่าคิดไม่ออก คิดไม่ออกเหมือนกัน เดี๋ยวเราต้องเดี๋ยวเราอ๋อโอ้ยมืดมืดแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยว เราต้อง คราฟ นี่จะสิ เอ้ย เอาเป็นอันไหนดีอ่ะเอาเป็น เอาเป็นหินหรือเอาเป็นไม้ดี ช่วยโหวตหน่อยช่วยพิมพ์หน่อยว่าเอาเป็นหินหรือเอาเป็นไม้ดีก็คือมันก็ได้ทั้งสองอันแต่ว่า เออแล้วแต่ความสวย ด้วยในระดับหนึ่ง เป็นหินดีกว่า เพราะว่าเป็นทางเดินหินมันน่าจะเฟี้ยวดี ล่ะ อันเนี้ยสวย อันนี้ก็สวย คือสอง สวยทั้งสองอันนะ ไม่ใช่ไม่สวยนะ แต่อันเนี้ยก็สวยเหมือนกัน อันนี้เคลก็สวย อันไหนดี อันนี้แล้วกันเนาะ อ้าว ไม่ทันแล้วน้องเอ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยทำเป็นอุปกรณ์ไม้มาวางดีกว่า น่าจะโอเคกว่า อืม โอ๊ยโอ๊ยติดติดติด ก็จะเป็นทางเดินแบบนี้ ก็จะลากตียาวลงมาเลย ไปดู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  เงี้ยเงี้ยเงี้ย อีกอย่างที่เราตีเอาไว้ชัดเจนหนึ่งหนึ่งด้วยก็คือวัชพืช วัชพืชนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบว่าเรื่องของพวกเอ่ออะไรนะ มันก็จะเป็นเรื่องของพวกแบบต้นไม้ที่จะแบบว่าอยู่ดีจะขึ้นมาโตในในฤดูกาลถัดไปอะไรเงี้ย เราก็จะได้จัดแจงว่า เราก็จะได้จัดแจงเอาไว้ว่าเราสามารถแบบว่า เคลียร์อะไรได้แค่ไหน อะไรทำได้อะไรแค่ไหน เยอะ แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ ชึบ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  ชึบชึบชึบ ชึบชึบชึบอืม ตึ๊บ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 นี่เป็นไง เฮ้ย เฮ้ยมันวางได้อย่างนี้เลยเหรอ มันก็เกินไปป่ะถ้ามันจะวางได้ขนาดนั้นอ่ะ มันก็ต้องเหลือค่าความสวยให้บ้าง เออ ใช่ไหม จริงๆหินมัน จริงๆถามว่าไม้มันสวยไหมไม้มันสวยเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกอุปกรณ์อ่ะ เป็นไม้มันน่าจะโอเคกว่า อยู่แล้ว เออ แม่แม่แม่เออ เออ เคร แล้วก็ตีขอบด้านข้างตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  I'm gonna show you up I'm gonna back about it yeah นี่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  I'm gonna show you up ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเส้นทางที่แบบว่าไก่ก็จะออกมากินอาหารในวันพรุ่งนี้นะคะ เราก็จะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต้องทำรั้วมา รั้วไม้มากั้น ไม่ให้น้องออกนะ ต้องทำสองอันแล้วเนี่ย โอเค เอ้ายังไงวะ ช่างมันแล้วกันนะ โอ้ยดึกแล้วดึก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 ไม่ดึกแล้วไปนอน I'll show you up I'll show you up I'm gonna back about it พรุ่งนี้วันเกิดป้าแพมเราจะเอาของไปให้ป้าแพมกัน หนึ่ง เรียบร้อย ชึบชึบ